สูตรลูกค้าคือดีมากอัดเม็ดรอบเดียวได้เม็ดสวยทันทีเม็ดออกมาแน่นมากๆและเม็ดออกมาสวยมากค่ะใครที่สนใจกำลังมองหาเครื่องอัดเม็ดอนเนกประสงค์นะคะรุ่นนี้ตอบโจทย์มากค่ะแปดแรงมา้าใช้ไฟบ้านได้สี่ลูกกิ้งนาเป็นจาน18เซนเลยค่ะใครกำลังมองหาจานลังพึ่ง เบอร์เล็กเบอร์1.5 iTech Machine มีพร้อมบริการเลยค่ะและในวิดีโอนะคะจะเป็นจานล้งพึ่งเบอร์2มิลสามารถเปลี่ยนจานล้งพึ่งขนาดตามที่ต้องการได้มีตั้งแต่เบอร์1.5จนถึงเบอร์8มิลค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดอัปเกรดเยอะมากๆมีระบบไฟที่ครบวงจรนาเป็นจา,ยายน looking, ใหญ่ขึ้นสีลูกิ้งกลวยใหญ่ขึ้นครบคันมากๆใครที่สนใจรีบติดต่อพนักง,งานกันเข้ามาได้เลยค่ะ